เสร็จแล้วเราก็รออาหารมาส่ง แต่เราจะไม่จ่ายตังค์หรอก เพราะว่าเรา จะแกล้ง
รับของหน่อยครับ คุณสั่งของมาเยอะเลย
<laughs> ดีละเราไม่ต้องไปรับของ
อืมนี่แหละ ของฟรีของฉัน
เฮ้ย นี่มันขี้โกง จะหลอกกินฟรีนี่นะ
เนี่ยเห็นไหมเส้นผมเห็นไหม นี่ดูสิ ดูสิ
น่าเบื่อจริงๆ โรงเรียนก็ปิดเพราะโควิดเฮ้ย อยู่แต่กับน้อง น่าเบื่อจริงๆเลย อืม มีอะไรทำแก้เบื่อบ้างเนี่ย เล่นกีตาร์ก็เบื่อแล้ว ฮะ คิดออกแล้ว แกล้งสั่งอาหารแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์เล่นดีกว่า จะสั่งอะไรดีนะ โอเค เอาอาหารที่เราชอบ โอเค เสร็จแล้วเราก็รออาหารมาส่ง แต่เราจะไม่จ่ายตังค์หรอก เพราะว่าเรา จะแกล้ง <laughs>
อ่า หลังนี้เนี่ยแหละ โอเค ถึงแล้ว สั่งของเยอะเลยเนี่ย โอเค โอ้ ของที่สั่ง เยอะเลย เอาละ อืม โอเค
เฮ้ย อาหารมาแล้วแน่ๆเลย ไปดูดีกว่า อาหารจริงด้วย
หรือไม่ได้ยิน โทรไปดีกว่า อืม อืม เอ๊ะ ทำไมไม่มีคนรับเนี่ย
เฮ้ย เขาโทรมา ไม่ต้องไปรับหรอก ทำเป็นแบบไม่อยู่ไป
เฮ้ย ออกมาสิครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีคนอยู่ไหม มารับของหน่อยครับ มีคนอยู่ไหมครับเนี่ย เฮ้ย ออกมารับของสิครับ รับของหน่อยครับ คุณสั่งของมาเยอะเลย
ดีละเราไม่ต้องไปรับของ
ไม่มีใครออกมารับเลย เงินเราก็หมดแล้ว เป็นเงินก้อนสุดท้ายด้วย ไม่น่ามาทำกันได้เลยอะ ของตั้งเยอะ จะเอาไปไหนเนี่ย หมู่บ้านคนรวยแท้ๆ ทำอย่างนี้กับเราได้ไงเนี่ย มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น สั่งแล้วไม่ยอมออกมาเอาอะ อุตส่าห์ทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริต เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ น้ำมันหมด ก็คิดว่าจะได้เงินไง มันก็ไม่ได้เติมน้ำมัน ไม่มีตังค์แล้วเนี่ย ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เงินก้อนสุดท้ายที่คิดว่าจะได้ ก็โดนคนแกล้งอีก ท้อแท้เหลือเกิน
เอ๊ะนั่นใครเป็นอะไรอ่ะทำไมนั่งร้องไห้อยู่ เฮ้ยแวะดูดีกว่า อืม คุณคนนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยไปดูหน่อยดีกว่า อืม คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมนั่งร้องไห้แบบนี้ล่ะ
เออ รถผมน้ำมันหมดอะครับ พอดีว่า
อืม
เงินผม ก้อนสุดท้ายผมเอาไปซื้อของแล้วมีคนแกล้งไม่รับของจากผมอะครับ
อืม จริงเหรอคะถ้างั้นฉันจะรับผิดชอบค่าอาหารพวกนี้เองค่ะเดี๋ยวฉันจะเอาไปให้ลูกชายฉันค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณคุณใจดีมากเลยอะ <chuckles>
กลับมาแล้วจ้าเด็กๆ เป็นไงบ้างลูก
เอาแม่กลับมาแล้วเหรอครับ
ใช่แล้ว
แล้วแม่ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
อืม จริงๆ แม่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาหรอก แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะแม่ไปเจอคนส่งอาหารเขานั่งร้องไห้อยู่ข้างทางอ่ะ
คุณส่งอาหารเหรอ
อืม ใช่ลูก เขาบอกว่ามีคนโทรแกล้งเขาอ่ะ สั่งอาหารแล้วก็ไม่ยอมจ่ายตังค์เขาไม่มีตังค์แม้กระทั่งจะเติมน้ำมันด้วยนะ เขาบอกว่าเขามีตังค์แค่แบบก้อนนั้นอ่ะ เป็นก้อนสุดท้ายก็ต้องมาจ่ายค่าอาหารอีก แม่สงสารเขามากก็เลยเนี่ยเหมามาหมดเลยเนี่ย เอามากลับมาให้ลูก ดูสิ มีแต่ของที่ลูกชอบทั้งนั้นเลย อืม เค เอฟ ซี อะไรก็มี
แม่ครับ ถ้าน้องดีเจบอกแม่อะไรสักอย่าง แม่คงไม่โกรธใช่ไหมครับ
อืม บอกอะไรอ่ะลูก
คือคนที่สั่งอาหารแล้วไม่รับคือผมเองครับ
ฮะ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก
ก็มันน่าเบื่อนี่ครับ ไม่มีอะไรทำ
โอ้ย ดีเจ นี่ ลูกรู้ไหม ว่าการที่ลูกทำอย่างเงี้ย มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะลูก ลูกสนุกก็จริง แต่ว่ารู้ไหมว่าพี่เขาอ่ะน่าสงสารมากเลยนะ เขานั่งร้องไห้อยู่ข้างทางอ่ะ ลูกคิดดูสิ
ครับแม่ ผมสำนึกผิดแล้วครับ
เฮ้ย ต่อไปนี้อ่ะอย่าทำแบบนี้อีกนะครับลูก เข้าใจไหม
ครับ
ใจเขาใจเราอ่ะ
ครับ
ลูกต้องนึกถึงนะครับ
ครับ
อืม ทุกคนคะ จำไว้นะคะว่าอย่าสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นนะคะ
อย่าลืม
อ่ะแม่ค้ายำรวมทะเลหนึ่งนะ
ว่าไง เอาเหมือนเดิม
แซ่บๆเหมือนเดิม
โอเค ไปรอเลยจ้า
เนี่ย
เอามาแล้วจ้า
โอ้ขอบคุณมากเลยครับนี่ เลย อืม อืม อร่อยจริง
โอ้สดดีนะเนี่ย
งั้นเอา ยำแซลมอนที่หนึ่ง เข้าไปรอด้านในเลยจ้า
ค่ะ เอาแซ่บๆนะคะ
ได้จ้า
ๆอ่าโอเคอ้าวตื่นซะแล้วเนี่ยไปเข้าห้ ห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อนมาเร็ว
มาแล้วจ้า นี่จ้ะ
ว้าว น่ากินจังเลยค่ะ อืม อืม อร่อยนะเนี่ย ได้เวลากินของฟรีละ
เอ๊ะ ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันขี้โกงจะหลอกกินฟรีนี่นะ เฮ้ย
กลมกลืน
โกงจริงๆเลยคนสมัยเนี้ย
ถึงเวลาโวยวายแล้ว นี่แม่คะ อยู่ไหน มานี่เลยนะ ทำแบบนี้มันได้ที่ไหนกัน มานี่เลย ค่ะค่ะค่ะสักครู่ค่ะ มีอะไรคะคุณลูกค้า ก็ในยำเนี่ย มันมีเส้นผมอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เส้นผมเห็นไหม นี่ดูสิ ดูสิ
ก็เมื่อกี้ฉันดูแล้วมันไม่มีนี่นะคะ ลูกค้าฉันดูดีๆแล้วนะคะ
จะยังจะเถียงอีกก็ดูสิ เนี่ยดูสิ เนี่ย
เออแต่คือทางร้านเรา ไม่มีใครมีผมสีนี้นะคะ
ก็มันโดนน้ำปลา มันโดนน้ำยำเนี่ย มันเป็นโกรธอ่ะ
ไงดีเนี่ย เราเห็น นี่คุณขี้โกงนะเนี่ยเมื่อกี้ตอนผมออกมาจากห้องน้ำอ่ะผมเห็นนะคุณอ่ะดึงเส้นผมลงไปในยามอ่ะนี่จะมาขี้โกงกินฟรีใช่ไหมเนี่ย
ไหนไหนไหนอย่ามาปักปลำฉันนะ คุณมีหลักฐานอะไร
ทำไมจะไม่มีหลักฐานร้านเนี้ยมีกล้องวงจรปิดจะให้เปิดไหมล่ะจะได้แจ้งความจับไปเลยข้อหาเนี่ยทำให้ร้านเขาเสียชื่อเสียงแล้วก็มาขี้โกงด้วยเนี่ยตกลงจะยอมรับไหม
เออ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 ไม่ต้องคืนแล้วไม่ต้องคืนแล้ว
เฮ้ย เนี่ยโชคดีที่พี่เห็นนะว่าเนี่ยเขามาหลอกกินฟรีเนี่ยพี่เข้าห้องน้ำพอดีเมื่อกี้เห็นดึงเส้นผมอยู่เนี่ยพี่รู้ว่าร้านเราไม่มีหรอกกล้องวงจรปิดเออสงสารคนจะมาหากินสุจริตคนสมัยนี้นี่แต่งตัวก็ดีสวยก็สวยรู้หน้าไม่รู้ใจ ทุกคนครับจำไว้นะครับว่าอย่ารังแกคนหาเช้ากินค่ำนะครับอย่าขี้โกงอย่าคดโกงกันเพราะทุกคนเนี่ยต่างก็มีต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าม โกงคนอื่นเด็ดขาด โอเคนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมาก
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ